อะโทมี่นิวส์ประจำเดือนมกราคม เริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยข่าวจาก global กันก่อนเลยนะคะ กับกิจกรรม อะโทมี่ รัน ที่สาขาไต้หวัน ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ กิจกรรม อะโทมี่ รัน ครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมทั้งสมาชิก อะโทมี่ และบุคคลทั่วไปกว่า แปดพัน คน เงินสมทบทุนรวมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านวอน โดยเงินจำนวนนี้นำไปสนับสนุนโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลเพื่อพัฒนาด้านกีฬา อะโทมี่ของเราสุดยอดไปเลยค่ะ กลับมาที่ อะโทมี่ ประเทศไทย กับสินค้าใหม่ อะโทมี่ Color Food วิตามินซี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุด ที่มีส่วนประกอบของ Color Food ห้า ชนิด อุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย วางจำหน่ายแล้วบนหน้าเว็บไซต์ อะโทมี่ ประเทศไทยค่ะ และด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ได้กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้ง อะโทมี่ ประเทศไทย ห่วงใยในสุขภาพของสมาชิกทุกท่าน เราจึงปรับรูปแบบงานสัมมนาผ่านทางออนไลน์ ทุกท่านจะยังได้รับความรู้แน่นๆ พร้อมกับความสุขผ่านหน้าจออย่างใกล้ชิดเสมือนได้เจอกันจริงๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดของงานสัมมนาผ่านทางช่อง YouTube ATOMY Thailand Official ได้เลยค่ะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ